ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าแหละพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ ช่วง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ไป จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ จาก ทองแสนขันไปอุตรดิตถ์กับประมาณสามสิบ สามสิบสี่กิโล ประมาณนี้นะครับ สามสิบสี่กิโล จะเป็นถนนสองเลนอยู่ ออกจาก ทองแสนขันนะครับทองแสนขันแต่กะไล่ทางกว้างนะครับถนนดีไล่ทางกว้างอยู่ เมื่อนี้ รู้สึกว่าไล่ทางกว้าง <coughs> จอดรถได้เป็นขั้นนะครับเนี่ย หนึ่งสองหนึ่งสี่นี่ก็จะไปบรรจบกันครับไปฮอดไปตัดนะครับตัดผ่าน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด ที่มาจาก พิษณุโลกนะครับที่มาจากพิษณุโลก ถ้าจำว่าผิดก็จะบรรจบไป จบกันอยู่ บ้านน้ำอ่างนะครับบ้านน้ำอ่าง ถ้าจำว่าผิดนะ ไปตัดกันอยู่หันนะครับ โอ้ยฝนลงเม็ด ฝนตก ลิ่นลิ่นนะครับ ฝนตกลิ่นเนี่ยเขาเอิ้นฝนตกลิ่นนะครับ พอแสงแสะแสงแสะเนี่ย ฝนตกลินแซงแซะแซงแซะเนี่ย ภาษาไทยเขาจะว่าฝนตกปรอยๆนะครับ เป็นลักษณะนี้ ถนนหนทางจาก อำเภอ ทองแสนขันนะครับจากอำเภอทองแสนขันไป อุตรดิตถ์ก็สิเป็นเส้นทางที่ บ่ได้ขึ้นเขาลงเขา นะครับ แต่ก็แล่นตีนเขา แล่นอยู่นำตีนเขานะครับ แล่นเลาะนำตีนเขาอ้อมภูเขา นะครับมันตัดอ้อมได้นะครับ รถตรอน สองหนึ่งสี่ตรงไป บ้านชัยมงคลอำเภอตรอนตรงไป พิโลกเลี้ยวซ้ายอุตรดิตถ์เลี้ยวขวา นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบเอ็ดพี่น้อง พ่อหอดนี่แหละ นะครับพ่อก็เลี้ยวขวานะครับไปอุตรดิตถ์ นะครับไปอุตรดิตถ์ จากหนึ่งสองหนึ่งสี่ นะครับ หอดสี่แยกบ้าน ยังละวะหัน หอดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบ เอ็ดนะครับเลี้ยวขวาไปอุตรดิตถ์มีเท่านั้นนะครับ ตรงไปกับอำเภอตอนนะครับหนึ่งสองสี่พูน อย่าอย่านำไปนะครับหอดสิบเอ็ดแล้วเลี้ยวขวา ไปอำเภอตอนย้อนกลับมามันไกลอีกนะครับ ยันโค้งมันไกล บ้านน้ำอ้างนะครับ นี่แหละบ้านน้ำอ้างสี่แยกบ้านน้ำอ้างนะ อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์อีกยี่สิบกว่าโลพี่น้อง เด่นชัยเจ็ดสิบห้า ลำปางร้อยหกสิบเอ็ด แนวไก่ สองร้อยกว่าโลฮอดเชียงใหม่ ร้อยกว่าโลแลนสามชั่วโมง แต่น้ำคนรถใหญ่อันตรายพี่น้อง นี่แหละมันอยากเลี้ยวมันก็เลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวมันเลี้ยวรถ ท่านกับท่านเอาว่าท่านกับ ด้วยดากเขา ดากเขาแข็งคอ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกันสักนิดแหละครับคลิปหน้าพอกันไหม นะครับ สวัสดีครับ